ครับทำโครงหลังคาเหล็กทรงโมเดิร์นทรงแหงนแบบบ้านๆนะครับผมบ้านหลังนี้งานบ้านๆนะครับผมกว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรสองนอนหนึ่งน้ำหนึ่งโถงหนึ่งครัวนะมีระเบียงหน้าบ้าน แผ่น plate ในตามจำนวนเสาเลยนะครับคือสิบห้าแผ่นนะครับผมแล้วก็อาเสดั้งคานรับจันทันใช้ยี่สิบสี่เส้นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมตัวนี้งานบ้านๆนะครับผม ต่อมาจันทันใช้ทั้งหมดสิบแปดเส้นนะครับจันทันนะครับก็คือใช้ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลเช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวถักรับผนังใต้หลังคาจะใช้ห้าเส้นแล้วก็เก็บเอาเศษมาใช้ด้วยนะครับผมตัวที่ตั้ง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 นะผมนะ คือตัวนี้ซอยห่างประมาณห้าสิบเซนนะครับผมเอาไว้ติดเป็นตัวติดผนังเชอร่านะครับผนังใต้หลังคานะครับผม ปิดหัวปิดท้ายจันทันและจันทันริมใช้ทั้งหมดเก้าเส้นตัวนี้จะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับผมอันนี้คืองานบ้านๆนะครับวิธีทำเนี่ยขนาดเหล็กเนี่ย แล้วแต่เรานะผมแล้วแต่เรานะผมแล้วแต่หน้างานด้วยนะครับคือถ้างานไหนมีผู้ออกแบบกำหนดก็เป็นไปตามผู้ออกแบบกำหนดนะครับผม ต่อมานะครับผม ตัวยื่นรับจันทันริมจะใช้ทั้งหมดสองเส้นนะครับจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับคือตัวนี้จะต้องยื่นไปรับทำไมถึงใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับตัวสีแดงๆนะครับผมสีเหลืองๆเนี่ยฮะตัวนี้นะครับผมจริงๆจะยื่นรับมากกว่านี้นะครับจะใช้สองเส้น คือการยื่นตัวนี้ผมจะยื่นชายคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ต่อมานะครับแปแปจะใช้ทั้งหมดสามสิบเส้นรวมระเบียงด้วยนะครับใช้เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผมแปจะยาวอยู่ที่แปดเมตรสี่สิบนะครับเพราะว่าผมจะยื่น ให้ได้ขนาดของแผ่นหลังคาใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นนะครับผม ด้านหน้านะครับแปจะถอยออกไปจากตัวปิดหัวจันทันสิบห้าเซนด้านหลังเสมอนะครับผม แล้วทีนี้ตัวแผ่นหลังคานะผม ตัวแผ่นหลังคาจะใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นนะครับความยาวแล้วแต่หน้างานนะครับตัวนี้ก็อาจจะเราจะยื่นไปเจ็ดสิบเซนนะครับก็ลองไปบวกลบคูณหารดู ระเบียงหน้าบ้านก็เช่นกันนะครับ ไม้เชิงชายใช้ทั้งหมดสิบหกแผ่นนะครับผมเป็นไม้เชิงชายหน้าแปดนิ้วนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการทำงานของช่างด้วยนะครับผมเรื่องจำนวนอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมสวัสดีครับ